ครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไป แม่วางนะครับผมไปอำเภอแม่วางครับแล้วก็หิวข้าวครับ เห็นร้านนี้ก็เลยแวะครับเป็นร้าน ไส้อั่วนะครับเป็นร้านไส้อั่วเจ๊นายครับอยู่ริมทางนะครับผม ผ่านเข้ามาจาก ทางแยกแม่วางนะครับ จากทางแยกตรงสันป่าตองนี่ไม่ไม่เกินสิบนาทีนะครับดูซ้ายมือไว้ครับผม คือร้านไส้อั่วเจ๊นาเจ๊นายนะครับผมอันนี้ผมจะลองชิมทั้งหมดมีสองสูตรที่ผมสั่งมานี่คือเป็น หมูล้วนนะครับอันนี้คือเป็นหมูล้วนเผ็ดน้อย อันนี้เป็นหมูติดมันเผ็ดน้อยนะครับมีสี่สูตรด้วยกันเดี๋ยวลองชิมครับชิมอันนี้ก่อนครับหมูล้วนเผ็ดน้อยนะครับนี่ครับ อืม อร่อยครับ อร่อยมากๆผมชอบ อันนี้เป็น หมูติดมันเผ็ดน้อยนะครับ อืม ขอบอกว่าอร่อยทั้งสองสูตรจริงๆครับ ร้านนี้ครับไส้อั่ว เจ๊นายนะครับริมทางนะครับผม มองหาไว้ครับทางไปอำเภอแม่วางแล้วก็ผม เอาแคบหมูด้วยครับทานกับนี่ครับ น้ำพริกหนุ่มครับ ร้านไส้อั่วเจ๊นายนะครับเดี๋ยวผมแพนให้ดู อ่าบริเวณหน้าร้านนะครับผม นี่ครับเป็นร้าน ไส้อั่วเจ๊นายนะครับผมนี่เราไปดูบนเตาเลย ย่างกันสดๆนะครับนี่ ไส้อั่วเจ๊นายนะครับ นี่ครับป้ายร้านมีสี่สูตรนะครับผม สูตรหนึ่ง หมูล้วนนะครับต้นตำรับเผ็ดนะครับแล้วก็สูตรสองหมูล้วนเผ็ดน้อยสูตรสามหมูติดมันนะครับเผ็ด แล้วก็หมูติดมันเผ็ดน้อยครับขีดละสามร้อยไอ้ขีดละสามสิบครับกิโลละสามร้อย นี่ครับ ร้านไส้อั่ว เจ๊นายครับ ทางนี้ไปอำเภอสันป่าตองอ่าขอโทษครับอำเภอแม่วางนะครับ แล้วก็นี่ครับ ออกไปแยกแม่วางกับสันป่าตองครับหาไม่ยากครับอยู่ริมถนนเลยครับ